ปรากฏการณ์แพริโดเลียคือปรากฏการณ์ที่เราเห็นสิ่งต่างๆเป็นหน้าคน อย่างที่เห็นนี่มันเป็นแค่ปลานะครับ มันไม่ใช่อะไรอย่างที่เราคิดกันนะครับ มันเหมือนนางเงือกเลยใช่ไหมครับ แต่มันเป็นแค่ปลาครับ เป็นแค่ปลาที่หน้าตาเหมือนมนุษย์เฉยๆนะครับ เราเห็นตรงนั้นเหมือนผมคน แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ปลานะครับ เห็นไหมครับ ปลาตัวนี้ก็คือปลาธรรมดาครับ ที่มีโหนกบางอย่างเหมือนหน้าคน เหมือนหัวกะโหลกของมนุษย์ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ปลาครับ ในที่มืดมืดมืดมิด เราเห็นภาพหลอนได้ง่าย ปรากฏการณ์แพริโดเลียทำให้เราเห็นแมงกะพรุนกับปลาที่รวมตัวกันเหมือนกับเป็นมนุษย์ แต่มันไม่ใช่ครับ มันเป็นแค่ปลา นี่ก็เหมือนกันครับ มันคือปลาตีนครับ เป็นปลาตีนธรรมดาเท่านั้นเอง ไม่ใช่นางเงือกแต่อย่างใดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปลาในอ่างของเราเอง มันเหมือนคนเลยใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ครับ มันเป็นแค่ปลา ในความมืดมิดสายตาของเราพร่ามัว เรามองสิ่งต่างๆผิดเพี้ยนไปได้ มันไม่ใช่ตัวอะไรที่น่ากลัวหรอกครับ มันเป็นแค่ปลาที่หน้าเหมือนคนเท่านั้นเอง เป็นแค่ปลาที่อยู่ในที่มืด เหมือนกับคน เพราะปรากฏการณ์แพริโดเลีย ในกล้องใต้น้ำ ในความมืดมิดของกล้องใต้น้ำ ฉายภาพไปที่เรืออับปาง เราไม่เห็นสิ่งใดเลยใช่ไหมครับ เราเห็นแค่เรือ มันมีแค่เรือเท่านั้นเองครับ สิ่งอื่นๆใดนั้นไม่มีอยู่จริง